Camry Hybrid ครับ ใช้น้ำมันและเครื่องสั่นตอนเช้าๆ อาการเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูหัวฉีดครับ
อู้แบบ
ตอนนี้นะฮะเราก็มาดูกันหัวฉีดหยดนะครับรั่วแบบนี้เครื่องสั่นแน่นอน มีแรงดันนะฮะแรงดันแต่เราไม่ได้เสียบปลั๊กข้างบนสังเกตแต่ว่าหัวฉีดหยดอย่างนี้เครื่องสั่นนะครับตอนเช้า หัวฉีดก็มีอาการหยดนะครับอย่างที่เห็นไปตอนนี้ช่างกำลังทำการถอดกรองครับสังเกตมือครับโอ้โห turbocharger ปั๊บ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 หลุดแล้วเป็นไงหนึ่งอันข้างในมีกรองแบบไหนฮะขอชมนะครับกรอง ดูฮะตอนนี้ช่างกำลังถอดกรองแต่ว่ากรองมันไม่เหลือแล้วแหละมันเป็นยุ่ยๆหมดแล้ว เนี่ยมันติดอยู่ที่ปลายเครื่องมือนะครับเห็นไหมฮะ ดำๆเนี่ยรูดออกมาให้หน่อย เนี่ยครับ <laughs> อันนี้คือกรองสภาพกรองแคมรี่ เหลือแค่เป็นผุยผงแล้วครับแล้วมันก็เข้าไปตันในหัวฉีด ไม่เหลือแล้ว ปกติกรองมันต้องเป็นหน้าตาลักษณะนี้ ปิ้ง แวบเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้แต่เมื่อกี้เหลือแค่ผุยผงนะฮะ ใครมีอาการรั่วหยดแบบนี้ก็เครื่องสั่นแบบนี้ก็เข้ามาถามมาถ่ายเราจะลองสตาร์ทดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ เป็นไฮบริด ดูความที่มันเป็นไฮบริดนะฮะพอสตาร์ทแล้วมันก็จะนิ่งๆแบบนี้ด้วยความที่มันยังใช้ไฟฟ้าอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปลองกันเลยครับว่าเป็นยังไงเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับตอนนี้ออกมาลองรถ Camry Hybrid นะครับเดี๋ยวผมผู้ใช้รถนะครับว่ารถเป็นอย่างไรมานะครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เอ๊ะเฮียเข้ากล้องแล้วหล่อผมอีกเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
หน้ายังหนุ่มเลยหนุ่มจริงนะเฮีย อันนี้เฮียมาจากที่ไหนครับ
พระรามสองครับ
รถเป็นอะไรมาเฮีย
เครื่องสั่น
เครื่องสั่น
ใช่
ตอนสตาร์ทเป็นน้ำมัน
ใช่ไอ้เป็นไฟฟ้าดิ
ตอนเป็นไฟฟ้าสั่น
สั่นไอ้
ต้องเป็นน้ำมันดิ
ตอนวิ่งสั่น
ตอนวิ่งสั่นนะครับ
ตอนวิ่งสั่น
แล้วตอนนี้เราออกมาล้างหัวฉีดแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างเฮียออกมาลองใหม่อีกรอบนึง
นิ่งเลยครับไม่สั่นเลยครับ
นิ่งปิ๊บเลยนะ
นิ่งเลยครับ
นี่ผมก็พยายามเป็นไฮบริดด้วยนะครับก็เลยเล่นยากๆหน่อยต้องออกไปลองวิ่งดูถึงจะรู้นะครับ ก็ไงวันนี้ขอบคุณเฮียมากนะครับ
ครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่มี Camry Hybrid นะครับ เป็นอาการนี้พักหลังนี้เจอบ่อยนะครับกรองละเอียดละลายเลยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ